สวัสดีครับ ผมเภสัชกรคงเกียรติฉัตรธีรัญทรัพย์นะครับ กลับมาพบกับรายการวิตามินบำรุงความคิดนะครับ วันนี้ผมอยากจะมาแบ่งปันนะครับ ทัศนคติที่ชื่อว่า คุณเป็นอย่างไร ในพื้นที่นี้ในชีวิตคุณ คุณจะเป็นแบบนั้นในทุกพื้นที่ในชีวิตของคุณ ฟังดูงงๆนะครับ หมายความว่า ถ้าเราเป็นคนที่ขยันในพื้นที่นี้ของเราในการทำงาน คุณก็จะขยันในทุกพื้นที่ในชีวิตอื่นของคุณนะครับ คุณขยันในงานประจำ คุณก็จะขยันใน คุณเป็นคนรับผิดชอบในงานประจำ คุณก็จะเป็นคนที่รับผิดชอบ ในไม่ว่าคุณจะไปทำจิตสาธารณะ คุณจะไปทำการกุศล คุณจะไปทำเป็นหัวหน้ากลุ่ม หรือคลับ หรือ members อะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าความรับผิดชอบ ความมีวินัย ความมีน้ำใจนะครับ การตรงต่อเวลา มันคือตัวตนของคุณ คุณเป็นอย่างไรในพื้นที่นี้ คุณจะเป็นอย่างนั้นในทุกพื้นที่ในชีวิตของคุณนะครับ ฝรั่งใช้คำว่า how do you anything is how do you everything นะครับ ก็คือคุณเป็นยังไงในพื้นที่เนี้ย คุณก็จะเป็นยังไงทุกพื้นที่ เพราะตัวคุณคือ คือเหมือนคุณเป็นคนหล่อแล้วกันนะ คุณเป็นคนหล่อใส่อะไรก็หล่อ เปื้อนโคลนเปื้อนอะไรมันก็ยังหล่อนะครับ คุณเป็นคนตรงต่อเวลา คุณเป็นคนมีความรับผิดชอบ คุณอยู่ในพื้นที่ไหน คุณก็จะเป็นสิ่งสิ่งนั้นในทุกพื้นที่ ในทุก community หรือทุกคลับ หรือทุกกลุ่มของคุณนะครับ ประโยคนี้ทำให้ผมได้เรียนรู้ว่า อ้าว ถ้าผมอยากจะเป็นคนที่ดีที่เก่งและยอดเยี่ยมในเรื่องไหน ผมก็ฝึกใช้งานหรืออาชีพหรือ hobby ที่เราทำอยู่เนี่ยครับ เป็นตัวฝึกฝน หรือตีบวกเนี่ยพฤติกรรมหรือคุณลักษณะอย่างนั้นนะครับ อย่างเช่น ผมอยากเป็นคนที่โฟกัสเป้าหมายนะครับ ก็ใช้งานประจำในการโฟกัสเป้าหมาย ผม ทำธุรกิจอีเวนต์สัมมนา ผมก็ใช้การตั้งเป้าหมาย เพราะในในการทำอีเวนต์สัมมนาแต่ละครั้งเนี่ย ผมใช้เวลาในการเตรียมงานประมาณ สามถึงหก เดือนกว่าจะเกิดหนึ่งอีเวนต์ หรือบางบางงานก็นานกว่านั้นนะครับ แล้วพอเราเริ่มทำงานเราก็ต้องยึดที่เป้าหมายว่าโอเคเราจะจัดงานวันนี้นะ แล้วก็ โฟกัสเป้าหมาย ทำการตลาดอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อเพิ่มยอดขายจากร้อยใบ สองร้อยใบ ห้าร้อยใบ พันใบ จนกระทั่งถึงเป้าหมาย พอเราเป็นคนฝึกที่จะเป็นคนที่มี concern for achievement ก็คือตั้งเป้าแล้วก็ต้องทำเป้านั้นให้สำเร็จให้ได้นะครับ มีความกระตือรือร้นในการที่จะ achieve เป้าเป้านี้ให้ได้นะครับ พอสิ่งสิ่งนี้มันเป็นคุณลักษณะหรือเป็นอุปนิสัยติดตัว พอคุณไปใช้ในการตั้งเป้าหมายอื่นๆในชีวิต เป้าหมายการเงิน เป้าหมายการสำเร็จ เป้าหมายการสร้างตนให้เป็นแบรนด์ หรือเป้าหมายในการการทำธุรกิจนะครับ คุณก็จะมีคุณลักษณะนี้ติดตัวไปในทุกพื้นที่ในชีวิตของคุณนะครับ ฉะนั้นผมอัดคลิปวิดีโอตรงนี้เพื่อจะบอกว่าคุณอยากจะ ยอดเยี่ยมมีทักษะในเรื่องไหน ก็ขอให้คุณตัดสินใจแล้วก็ฝึกฝนตั้งเป้าในเรื่องเรื่องนั้นนะครับ แล้วก็ยืนหยัดในการฝึกฝน คุณลักษณะหรือนิสัยต่างๆนะครับ พอคุณมีสิ่งสิ่งนี้ในพื้นที่นี้หรืองานงานนี้นะครับในงานประจำหรืออะไรก็แต่คุณจะเป็นแบบนั้นในทุกพื้นที่ในชีวิตของคุณ หลายคนมาเจอผมแล้วก็บอกว่าเบื่องานประจำจังเลยอยากจะลาออกนะครับ อยากจะอะไรก็แต่ผมว่าใจเย็นนะครับ ขอให้คุณเนี่ยฝึกฝน คุณสมบัติหรือคุณลักษณะ เป็นหลายคนที่ทำธุรกิจ ทำธุรกิจและประสบความสำเร็จ เกิดมาจากการที่เขาเป็น เป็นพนักงานบริษัทที่ประสบความสำเร็จเป็น fast promote เป็น manager เป็น director คุณได้ฝึกการบริหารจัดการ ฝึกการโน้มน้าว ฝึกการทัศนคติเชิงบวก พอคุณเป็นแบบนั้นในพื้นที่ของพนักงานประจำเวลาที่คุณออกมาเป็นเจ้าของธุรกิจ คุณก็จะเป็นเจ้าของธุรกิจที่มีความรับผิดชอบ มีความคิดเชิงบวกนะครับ เป็นคนที่มีน้ำใจ เป็นคนที่ มีความคิดสร้างสรรค์ สุดท้ายคุณก็จะกลายเป็นเจ้าของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ สุดท้ายก็จะมาอย่างคำประโยคที่เราจะเคยได้ยินว่าคนสำเร็จทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ คนที่ ล้มเหลวหรือคนที่ไม่สำเร็จ มอบหมายสิ่งไหน ภารกิจอะไรก็จะไม่สำเร็จหรือทำอะไรก็ดูยุ่งยากไปหมดนะครับ ฉะนั้นสุดท้ายนะครับอยากจะฝากว่า how do you anything is how do you everything นะครับ คุณอยากจะ ยอดเยี่ยมในเรื่องไหนนะครับ ฝึกเรื่องเรื่องนั้นสิ่งสิ่งนั้นในพื้นที่ที่คุณอยู่ให้ดีที่สุดนะครับ และคุณจะเป็นอย่างนั้นในทุกพื้นที่ในชีวิตของคุณครับ ขอให้โชคดีและมีความสุขมากๆในทุกวันของการทำงานครับ สวัสดีครับ รับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะครับสำหรับท่านที่ชอบและก็ประทับใจนะครับ ในความรู้หรือแรงบันดาลใจดีๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะครับ ว่าคุณประทับใจในตรงไหนนะครับ หากท่านมีคำถามหรืออยากจะมีอะไรให้ผมแบ่งปันเพิ่มเติมนะครับ ก็ inbox ได้ที่แฟนเพจ Beyondtraining นะครับ Beyond กับ Training ติดกันนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่รับชมคลิปวิดีโอตัวนี้ ผ่านทาง YouTube Channel นะครับ ท่านก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อทำให้ท่านเนี่ยไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอตอนใหม่ๆ จากผมและก็ Beyondtraining นะครับสำหรับ ท่านที่รับชมอยู่แล้วชอบนะครับ แนวความคิดหรือไอเดียของผม ท่านสามารถไปดูบทความแล้วก็คลิปวิดีโอเพิ่มเติมในเว็บไซต์ของ Beyondtraining ได้นะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท beyond training ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ครับ ขอให้มีความสุขในทุกวันของชีวิตนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆครับ สวัสดีครับ